Modify Ink สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรีวิวเครื่องพิมพ์สร้างอาชีพของ Modify Ink นะครับ อันนี้เป็นเครื่องพิมพ์ DFT รุ่น R 2000 นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาทำรีวิวตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้เครื่องพิมพ์ R 2000 พิมพ์ฟิล์ม เพื่อจะนำมา test กับอุปกรณ์ที่จะทำรีวิว R 2000 เป็นปรินเตอร์ Epson ขนาด A3 ที่มีความละเอียดสูง แล้วก็ปริ้นได้เร็วมากนะครับ เร็วกว่า L 1800 1 เท่านะครับ มีตลับขาวถึง 4 ตลับนะครับ ให้ขาวที่ขาวแบบโอโม่มากนะครับ สามารถปรับความละเอียดแล้วก็ลด nozzle หรือว่าปรับรูหัวพิมพ์ได้มากกว่าตัว L 1800 เพราะว่าหัวพิมพ์มีมากกว่า L 1800 นะครับ มีลูกเล่นมากพอสมควรนะครับกับ R 2000 ใช้พิมพ์ยาวๆ รับงานหนักๆ R 2000 ก็สามารถรองรับได้นะครับ ตัวที่จะรีวิววันนี้จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Heat Station นะครับ เป็นเครื่องอบกาวของ Modify Ink ที่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวกระทัดรัด สามารถที่จะใช้ในบ้านอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดได้นะครับ เป็นตัวที่ใช้หลอดอินฟราเรด2หลอดนะครับ มีความแรงแล้วก็ร้อนเร็วนะครับ ประหยัดไฟกว่าตัวที่เป็นฮีเตอร์ที่เราต้องเปิดเครื่องเพื่อ warm ให้อุณหภูมิถึงระดับถึงจะทำการอบกาวได้นะครับ จะไม่เหมือนกัน ตัวนั้นคือต้องเปิดไว้ก่อน แล้วก็ปรับตัว temp หรือว่าตัวอุณหภูมิตัวควบคุมนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแค่หมุนอย่างเดียวนะครับ เป็นอนาล็อกหมุนซ้ายไปก็จะเกิดความร้อนทันทีนะครับ เปิดแล้วสามารถทำงานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะอบฟิล์มให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นฟิล์มที่พิมพ์มาแล้วนะครับ จาก R 2000 นะครับ ก็เป็นช่องใส่ฟิล์ม ตัวนี้จะมีถาดที่จะเป็นสแตนเลสนะครับ หนา 1.5 มิล มีความกว้างยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ สามารถที่จะหลบงานหรือว่าสไลด์ซ้ายขวาได้ทั้ง 4 ด้านนะครับ ลูกค้าที่ใช้ตัวฟิล์มแล้วรู้สึกว่าฟิล์มพิมพ์มากกว่านี้ หมายถึงต้องการให้เราดีไซน์หน้าเตาให้ยาวกว่านี้เราสามารถทำให้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะสั่งโรงงานให้ผลิตตัวหลอดอินฟราเรดที่มีความยาวกว่านี้ แล้วก็สามารถขึ้นรูปตัวอบตัวนี้ได้นะครับ ตามแต่ที่ลูกค้าออเดอร์นะครับ อย่างที่เคยเรียนให้ทราบนะครับว่าตัว ของเครื่องอบ Roll to Roll ของ Modify Ink หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัว Heat Station เนี่ยครับ เราทำขึ้นมาเองโดยใช้อุปกรณ์ในประเทศนะครับ โดยช่างของ Modify Ink พัฒนาขึ้นมาจากตัวที่เราเคยนำของต่างประเทศเข้ามาขาย แล้วก็ เรารู้จุดอ่อนของตัวนำเข้านะครับ เราจึงนำมาพัฒนาเป็นของเราเองใช้ในประเทศไทยนะครับ ราคาถูกกว่านะครับผมจะเริ่มนะครับ ก็อันนี้ผมจะเร่งให้สุดเลยนะครับ เราจะดูกันว่าถ้าเร่งสุดแล้วนะครับ จะใช้เวลาในการอบฟิล์มเท่าไหร่นะครับ ตัวหลอดอินฟราเรดก็มีควันนะครับ เดี๋ยวสักครู่ควันก็จะขึ้น อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าเปิดแล้วก็จะร้อนทันทีนะครับ ไม่ต้องวอร์มเครื่องรอ สักครู่นะครับ ตัวขดลวดเราต้องตั้งเวลานะครับ แต่ว่าตัว อินฟราเรดเราเปิดแล้วก็ร้อนทันที เริ่มมีควันแล้วนะครับ อินฟราเรดจะมีควัน แต่ว่ามีควันน้อยกว่าแบบขดลวดนะครับ เริ่มมีควันขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้เราเปิดตัวราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ แต่ช่วงแนะนำลูกค้าจะมีราคาพิเศษอยู่ที่ 8,900 นะครับ ช่วงเปิดตัวใหม่ ราคาปกติ 9,900 รับประกันตัวหลอด อินฟราเรดและอุปกรณ์ ตัว control 1 ปีนะครับ มองมุมกว้างก็จะเห็นควันนะครับ เป็นงานจริงที่เราทำนะครับ ถ้าเราใช้ งานที่ เต็มมากขึ้นใช้กาวมากขึ้นควันก็จะมากขึ้นนะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จเลยครับ เริ่มเหนอะๆมองใกล้ๆก็จะเป็นแบบ หลุมๆแบบนี้นะครับกาวแห้งแล้ว ผิวมีความมันไม่มีเศษผงกาว จากที่เราอบจนใช้ได้นะครับใช้เวลา ผมว่าไม่เกิน2นาทีนะครับประมาณ2นาทีไม่เกิน2นาทีครึ่งแล้วกัน ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ครับก็แค่นี้ก็เสร็จเป็นเครื่องที่เหมาะกับลูกค้าในลักษณะงานที่รับงานไม่มากหรือว่าจะรับงานมากก็รองรับได้จะช่วยลูกค้าในประหยัดไฟนะครับกระทัดรัดนะครับแล้วก็คล่องตัวมากขึ้น เมื่อเราใช้ตัวนี้ในการ อบกาวแล้วก็มีตัวรีดร้อนอีกตัวหนึ่งทำการ transfer ฟิล์มลงเสื้อนะครับก็เป็นสินค้าใหม่นะครับเป็นสินค้าที่เราทำขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการ ลงทุนใน ราคาไม่สูงแต่ว่าสามารถใช้งานได้คล่องตัวนะครับ มีการรับประกันหลังการขายครับก็สอบถาม Modify Ink หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ Modify Ink ทุกสาขานะครับ สวัสดีครับ